มารีวิวกันนะครับ Z800 ลูกค้ามาทำสลิปออน งานสลิปออนแล้วนะครับ2 นิ้วครึ่งเป็นงานดัดนะครับไม่ใช่งานท่อสำเร็จรูปนะครับ งานดัด ดูงานเชื่อมนะครับ super clamp นี่ของเราเป็น super clamp นะครับไม่ใช่เป็น ตัวรัดปรับปลานะครับ แล้วก็เอา catalytic ออกนะครับ ปลายท่อเป็น7 นิ้วสเตนเลสหางกุด ครับ ครับเรามาฟังเสียงกันครับ ดูรอบที่ขึ้นนะครับ แต่คันเร่งเบาๆก็ขึ้นแล้วครับ ครับเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ เทปนะครับต้องขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ตรงขึ้นมายังไงก็ฝากติดตามผลงานอีกลำนะครับขอบคุณครับ